พี่น้องประชาชนที่เคารพครับท่านสื่อมวลชนที่รักทุกท่าน ผมนายวัชระเพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ขออนุญาตพูดถึงกรณีถุงขนมภาคสองหรือถุงขนม สองพัน ล้าน ตามที่มีการเผยแพร่ตามกลุ่มไลน์ว่าผมเป็นผู้ยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการตุลาการเพื่อร้องเรียนในเรื่องนี้แล้วเกี่ยวพันกับบุคคลในกระบวนการยุติธรรมหลายท่านผมขออนุญาตชี้แจงความจริงว่าผมไม่ได้เป็นคนยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการตุลาการหรือกต.แต่ประการใด ไม่ได้เป็นผู้เขียนไม่ได้เป็นผู้เผยแพร่ไม่ได้เป็นผู้จัดทำและไม่ได้เผยแพร่ในกลุ่มไลน์ต่างๆในกลุ่มไลน์ที่มีการเผยแพร่กันแล้วบอกว่า มีภาพผมนะครับและมีข้อความดังกล่าวนี้ รวมแล้วหกภาพนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนจัดทำ ไม่ได้เป็นคนเขียน ไม่ได้เป็นคนเผยแพร่ แต่ประการใดนะครับ และสิ่งที่ได้ดำเนินการนี้นะครับผมก็ไม่ทราบว่าผู้ใดเป็นผู้จัดทำ แต่อย่างไรก็ตามครับไม่ว่าสิ่งนี้จะเป็นความจริงหรือไม่ก็เป็นหน้าที่ของภาครัฐที่จะดำเนินการต่อไป ผมจึงกราบเรียนต่อพี่น้องประชาชนว่าผมไม่ได้เป็นผู้ยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการตุลาการ แต่ ผมได้ยื่นหนังสือต่อสำนักงานอัยการสูงสุดเพื่อ ร้องเรียนท่านอัยการสูงสุดจริง และได้ยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการปปช.จริง นั่นคือสิ่งที่ผมได้ดำเนินการ ผมจึงอยากจะกราบเรียนว่าผมไม่ได้ยื่นหนังสือถึงคณะกรรมการกต.และ ถุงขนมภาคสองถุงขนม สองพัน ล้านนี้เราย้อนกลับไปดูถุงขนมภาคแรกนะครับแม้แต่เงินของกลางสองล้านบาท ก็ยังไม่ทราบจนบัดนี้ว่าเป็นเงินของผู้ใด แต่ก็ต้องไปถามคนที่นำถุงขนมไปให้ศาลว่าเงินสองล้านบาทนั้นเป็นเงินสดๆของใคร และ ขณะนี้กระแสไฟฟ้าค่าไฟก็มีราคาแพงมากผมจึงขออนุญาตชี้แจงสั้นๆด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ